เรียกว่าโพสต์อะไรลงอะไรก็เป็นประเด็นไปซะหมดนะครับสำหรับสาวปูมัณฑนาหิมะทองคำหลังจากที่มีประเด็นดราม่ามหากาพย์การทวงหนี้จากสาวลูกหมีและลิลลี่เหงียนที่ณปัจจุบันดราม่าที่มันเกิดขึ้นก็ยังไม่จบลงครับคุณผู้ชมถึงขั้นต้องให้ศาลเป็นคนตัดสินแล้วล่าสุดครับปูก็ได้มีการโพสต์รูปอวดโมเมนต์สวีทหวานกับสามีหานหิมะทองคำเป็นภาพที่เธอนั่งตักสามีพร้อมส่งสายตาหวานๆซึ่งกันและกันนะครับพร้อมทั้งยังโอบกอดและยังจุ๊บเติมเต็มความรักให้กันแบบดูดดื่มแม้ชีวิตจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ตกเป็นประเด็นทางสังคมอย่างหนักก็ไม่อาจทำให้ความรักของทั้งสองสั่นคลอนได้แน่นอนว่าภายหลังการลงภาพดังกล่าวก็ทำเอาคู่กรณีอย่างสาวลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีออกมาแสดงความเห็นกันซะหน่อยซึ่งลูกหมีนะครับมีการแชร์โพสต์ของเพจบันเทิงพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าอยากมีแฟนดีๆแบบบ้างจังพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสองดวงนะครับแล้วก็แฮชแท็กน่ารักแฮชแท็กชีวิตดีๆขณะเดียวกันครับลูกหมียังมีการแชร์โพสต์ข่าวของจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มที่ล่าสุดนะครับจั๊กกะบุ๋มออกมาบอกว่าตอนนี้ทยอยใช้หนี้ทั้งหมดมาได้ครึ่งทางแล้วและตั้งใจจะใช้หนี้ให้หมดภายในปีนี้ตอนนี้ก็เร่งหาเงินอยากจะใช้หนี้สินที่มีให้หมดให้เร็วที่สุดยอดของแม่ปูนา สองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทล่าสุดเหลือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแล้วเจ้าอื่นอีกประปรายรวมๆแล้วก็กลมๆประมาณ สามแสน หนี้ของตนทั้งหมดประมาณ ห้าแสน กว่าเกือบ หกแสน ตอนนี้ก็เดินมาครึ่งทางแล้วหายใจคล่องขึ้นได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากมีช่องทางในการที่เราจะมีรายได้จากงานที่พี่ๆให้โอกาสพอรายได้เข้ามาเราก็ทยอยให้ไม่ได้เก็บไว้กับตัวทยอยคืนทุกคนมากบ้างน้อยบ้างให้มันหมดได้เร็วที่สุดเจ้าหนี้เขาก็เห็นถึงความพยายามของตนก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากอยากให้เขาเข้าใจเขาก็เห็นว่าเราตั้งใจจริงๆมันช้าหน่อยแต่เราก็ตั้งใจที่จะหาเงินมาคืนให้เขาจริงๆไม่ได้อยากยืดเยื้ออยู่แล้วก่อนหน้านี้เราไม่มีช่องทางพอมีเราก็อยากจะเร่งเราไม่อยากให้เป็นดินพอกหางหมูไปนานๆยอดหนี้ทั้งหมดไม่น่าจะเกินปีนี้ส่วนหนี้รายวันตอนนี้ก็ยังต้องจ่ายทุกวันลดขนาดลงมาเป็นวันละ สองพัน กว่าบาทจากที่เคยส่งวันละ สี่ถึงห้าหมื่น ก็ขอทุกคนได้วันละสองร้อยวันไหนมีมากก็จะแบ่งให้เขามากๆหยุดบ้างส่งบ้างเอาก้อนนี้มาใส่ก้อนนี้เงินที่เหลือในแต่ละวันส่วนมากจะเป็นเงินทุนที่เอามาต่อยอดงานต่อไปซื้อของเป็นต้นทุนอะไรแบบนี้เผื่อฉุกเฉินก็ยังมีทุนสำรองเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมองเห็นโอกาสเห็นแสงสว่างมีกำลังใจจากงานจากโอกาสที่ผู้ใหญ่เว้นที่เล็กๆให้ได้มีที่ยืนทำมาหากินพอที่จะมีรายได้ใช้หนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็ทางผู้จัดงานทุกท่านที่เปิดโอกาสให้ตนมีช่องทางในการลืมตาอ้าปากได้คิดว่ายังคงมีบุญเหลืออยู่อย่างที่บอกมันเป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับตนจริงๆก็รับโอกาสนั้นไว้แล้วก็สัญญากับทุกคนว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการเดินหน้าใช้หนี้ของจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มก็นำมาซึ่งคำพูดของลูกหมีที่ว่าลูกหมีขอชื่นชมด้วยใจค่ะขอให้มีแต่ความเจริญตั้งใจทำงานเมื่อตอนบทเรียนก็ขอให้ศึกษาธรรมะให้กระจ่าง ชีวิตก็มีแต่เทวดาคุ้มครองค่ะจั๊กกะบุ๋ม แฮชแท็กผิดเป็นครู แฮชแท็กเริ่มใหม่ได้เสมอ แฮชแท็กเป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาเป็นว่าการออกมาของลูกหมีครั้งนี้ อาจทำให้ใครสะดุ้งบ้างหรือไม่ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆ มหากาพย์ดราม่าทวงหนี้ในวงการบันเทิงครั้งนี้ ก็ทำเอาลูกหนี้ในวงการบันเทิงคนอื่นๆ ที่ติดหนี้กันมาอย่างยาวนาน ต้องรีบหามาคืน เพราะเดี๋ยวโดนแฉขึ้นมา จะอับอายกันทั้งตระกูล